สวัสดีครับผม สวัสดี FC ช่องพลายภูผาพังบวีครับผม ครับวันนี้เราก็มาดูควาญแจ็คนะครับผม การให้น้ำพ่อใหญ่ทองคำนะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เสร็จหรือยังครับ
ยังครับผม
ต้องฉีดน้ำอาบไหมครับเนี่ย
ไม่ต้องอาบ ฝนตกหลายวันแล้วครับ
คุณแจ็ค
ครับ
ต้นไม้นี้จะอยู่ได้ต่อไหมครับเนี่ย
ไม่รอดหรอกครับ ตายแล้วครับ
ดูครับ ยังไหลอาบเยี่ยมอยู่นะครับ กี่วันแล้วครับนี่
2 เดือนกว่าแล้วครับผม
2 เดือนกว่า โอ้โห
3 เดือนแล้วครับ ครับ มา ตักเร็ว
โอ้โห ดูครับ พ่อใหญ่ เป็นไงครับ เหมือนคนปวดหัวมากๆ เลยนะครับ
โอ้ กินน้ำเลย
แต่ว่าเมื่อเช้าไม่ได้กินบ่
กินครับ กิน มาตักเร็ว
ก็ยังถือว่าอ้วนอยู่นะครับ อ้วนอยู่เลยพี่เขาว่า สร้างอ้วนอยู่เลย ครับ วิธีให้น้ำดื่มพ่อใหญ่ทองคำ
บ่ได้เข้าไม่ตั้งคนเตย
แซ่บบ่พ่อใหญ่ ครับ ต้นไม้นี่ผมว่ารับรองไม่อยู่ครับผม <laughs> นี่ใบก็ไม่มีแล้วครับ กินน้ำกินน้ำพ่อใหญ่ ครับคนเจ็บก็จะอาบน้ำให้นะครับ
ไอ้ฝนตกหลายมื้อแล้วครับ
นะบาปดิ
ครับ
เอาครูสายเพิ่นเนี่ย
ฝนตก2-3 มื้อแล้ว พอหลังมันแฉะครับ
ครับ บ้านของพ่อใหญ่ต้องทำเสร็จหรือยังครับผม
ยังครับผม
บ้านยังไม่เสร็จหรอครับ
ครับเหลือไอ้ สันไทยครับ
เหลือแต่สันไทย
ครับ ครับเป็นเหล็ก ที่ทำหมวกครับผม
ถ้า เราก็ขึ้นบ้านใหม่แล้วเนาะ
ครับ
ถ้าว่าเสร็จปุ๊บเราก็สามารถไปอยู่ได้
ได้หยุดได้เลยครับ
อ๋อครับผม ตอนนี้ก็หน้าฝนด้วยก็ สงสารนะครับผมพ่อใหญ่ พอตอนนี้ก็โกแจ็คก็ยังสู้อยู่นะครับผม
คือที่ผมไม่อาบคือว่า ฝนตกติดต่อกัน2-3 วันแล้วนะครับวันนี้ก็เลยอยากให้พ่อใหญ่ได้ร้อน ร่างกายร้อนนิดนึงครับ นะครับหลักแขกหมดเลยนะครับผมก็เก็บกวาดยาก นิดนึงครับ
คนแจ็คสามารถสั่งพ่อใหญ่ ได้อยู่เนาะ
ครับ สั่งได้อยู่ครับ
สั่งได้อยู่นะครับผม
ก็สั่งแบบ
เพราะว่าเราก็เก็บขยะได้
ครับผม
เก็บมูล
เก็บมูลได้
ครับ ก็ถือว่า พ่อใหญ่นิสัยดีอีกเชือกนะครับ
เดี๋ยวผมไปเอาสับปะรดมาโยนให้
ครับสับปะรดนะครับ อ๋อครับ
เรายืนรอตรงนั้นเลย
ครับ โอ้ดูจับปอกเล่นปอก ดูดีๆครับ ปวดหัวมากครับ คนเจ็บก็ได้ นำสับปะรดมาให้นะครับ
กินพี่จะหมดเยอะ อ้วนเหรอ
อ้วนอยู่ครับผม โอ้2 เดือนกว่าแล้ว
ครับ
คิดว่าจะหายง่ายไหมครับ อีกประมาณ
ไม่แน่ครับ ปลาออกข้างหลัง
ยังออก ปิกาจูอยู่เลยนะครับผม
เยอะเลยครับ
แต่งาพ่อใหญ่นี่ใหญ่เนาะ
ครับ
ใหญ่ดีครับ
ก็ให้กินอาหารปกตินะครับผม
เรียกว่าให้กินอาหารปกติ
ข้างบนมันจะแห้งแต่ข้างล่างยังไหลออกอยู่
ครับ ปกตินี่กี่เดือน
ก็ประมาณนี้แหละครับ 2-3 เดือนนี่แหละ
ประมาณ 2-3 เดือน สู้ๆครับ
ครับผม
พ่อใหญ่ ช่วงฝนก็จะลำบากหน่อย เพราะว่าบ้านของพ่อใหญ่ทองคำยังไม่เสร็จทีนะครับผม
ครับผม
ก็ถ้าเสร็จก็เราสามารถพาเข้าไปได้เลยเนาะ
ได้เลยครับ ก็ยังขาดเป็นเรื่องเหล็กข้างหน้านะครับ ที่ช่างบอกว่าเหล็กที่เป็นหมวกครับผม หมวกประมาณ
โอ้ เขาเรียกว่า
เขาเรียกอะไรนะ
กันสาด
ครับ กันสาด แต่ไม่ใช่ยาวนะครับ ที่เป็น
กันสาดน้อย
ครับ เหมือนหมวกแก๊ป
หมวกแก๊ป
เหล็กราคาสูงมากนะครับ
ใช่ครับผม ทุกวัน
สูงแพงมากครับ แล้วก็ค่าช่างก็ได้จ่ายไปแล้วนะครับ 10,000 คะแนนนะครับผม ก็เหลือเป็นเรื่องของสันไทยกับเหล็กนะครับผม ถ้าเสร็จแล้วเราก็จะพาคนอ้วน หลายๆคนก็พาย้ายไปเลย
ครับ
เพราะว่าตรงนี้
ร้อนแดดเนาะ
ครับ ร้อนแดด
ร้อนแดด
แล้วก็ฝนตกติดต่อกันหลายวันนะครับ
ฝนตกก็พ่อใหญ่หนาวสะบั้น
ครับ
ขาหลังพ่อใหญ่ครับผม หนาวสะบั้น
ก็สู้ครับผม คิดว่าพรุ่งนี้ก็น่าจะไลฟ์นะครับผม
พรุ่งนี้แล้วครับผม
ครับ รอติดตามฟ้าฝนอีกที
ครับผม ให้แม่
กลัวแต่ฝนนี่แหละครับ กลัว
ให้
จะนั่ง
กำลังใจพ่อใหญ่ด้วยนะครับผม ก็ถือว่าอ้วนอยู่นะครับ ไม่ผอมนะครับ รุ่นนี้ครับ ก็ถือว่ายังอ้วนอยู่นะครับผม ไม่ผอมนะครับ
ไม่ลงตัวครับผม
ไม่ลงตัวเลยครับพ่อใหญ่
ภูผาเป็นยังไงบ้างครับ สบายดีไหม
สบายดีครับผม
พ่อด้วนเป็นยังไงมายังไงถึงมาแวะมาหาผม
ก็
เที่ยวบ่
พาครูฝึกมา
โอ้
ดูขุนทองครับผม
พาพี่นายมา
ครับ
ดูสถานที่
สถานที่ แล้วก็มาดูขุนทองว่าช้างเรา ช้างแบบไหน แกยังนึกไม่ออกว่าแบบว่าช้างเรานี่เราแยกยังหรือว่าอะไรประมาณนี้นะ
อ๋อ ครับผม
ครับ
ก็ประมาณนี้แหละครับเนาะ พ่อด้วน
ครับ
ก็ตกมันยังไม่หายนะครับ แล้วก็บ้านก็ยังไม่เสร็จนะครับ ผมก็ฝากนะครับ ฝากแม่ๆ ทุกท่านนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ผม ไม่ว่าจะเป็นแม่ๆ ทางช่องพลายภูผา และอีกหลายๆ ช่องเนาะ ครับ ในทีมงานสีดอคุณเงินนะครับ แล้วก็พังคำหมื่น แล้วก็พลายชัยมงคลนะครับ ผม หลายๆ ช่องนะครับ ก็ฝากนะครับ เมตตาพ่อใหญ่ด้วยนะครับ ผม เป็นเรื่องของสัตว์ไทยนะครับ แล้วก็เครื่องปั่นไฟเราก็ต้องเช่านะครับผม
ครับ
ครับ มันก็หนักหลายอย่าง แต่ว่าได้มาถึงขนาดนี้แล้วก็ขอฝากนะครับ ก็สู้เหมือนเดิมนะครับผมสู้จนกว่าบ้านจะเสร็จครับ
ครับ ครับ ผมแจ็คก็ฝากแม่ๆ นะครับผม เข้าไปให้กำลังใจช่องพ่อใหญ่ทองคำ Channel ด้วยนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผม ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ครับผม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ครับผม เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆ จากช่องพลายภูผาพังโบวี่นะครับ สวัสดีครับ